นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง เทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหาร สิงสถิตที่เรือนพระสถูป ที่เรือนโพ ในที่นั้นนั้น ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทาน ขอจงทำซึ่งความสวัสดี ความเจริญในมณฑลวิหารนี้ เทราจมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดี ที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นทานาธิบดีก็ดี พร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดี ขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีสุขเถิด ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นชลาภุชากำเนิดก็ดี ที่เป็นอันทชากำเนิดก็ดี ที่เป็นสังเสทชากำเนิดก็ดี ที่เป็นโอปปาติกากำเนิดก็ดี นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยัง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นนิยานิกธรรม ประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติ ให้ออกไปจากสังสารทุกข์ จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิด ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราชปุคลา ขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นาน ขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นาน สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจาหิตายะจา ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในอันทำซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิด อัมเหระคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระธรรม จงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลาย แล้วจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวง พุทธิงสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรม ที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้ว ปสันนาโหนตุสัพเพปี ปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สัมมาทารังปเวชชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ ขอฝนทั้งหลายจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาล วุฒิภาวายาสัตตานัง สมิทังเนตุเมทนิง ขอฝนจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพี เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลาย มาตาปิตาจะอัตรชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง มารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชน โดยชอบธรรมในการทุกเมื่อ ฉันนั้น ตลอดกาลเทอญ